ขากลับไหลตามน้ำกันดีกว่า แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งได้เยอะมากครับ หลามกุ้ง
ใส่น้ำนิดนึง
มาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเนื้อเด้งๆเลยครับนี่มีกุ้งยำปลาจีสูตรอาข่านะครับ กุ้งหวานมากเลยอะ สวัสดีก็ชอบไปทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา แล้วก็มาทักทายเหล่าพระเอกนางเอกครับน้องอ้ามน้องไก่น้องดาครัวพวกนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับโอ้โหคลิปที่แล้วเราก็หากุ้งกันได้เยอะมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่าค้นหาจริงๆในการใช้สวิง แล้วก็เป็นแบบ2คนจับนะครับ
สามสี่คนก็ได้ค่ะ
ใช่ 3-4 คนก็ได้นะก็ร่อนร่อนแล้วก็จะได้ตัวกุ้งนะแล้วก็มีปลาได้ด้วย
ปกติต้องผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเราจะ เลาะไปตามน้ำล่องไปตามน้ำเนาะเพื่อที่จะไปทำอาหารกันนะครับสาวๆเหนื่อยไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
ชิวๆสบาย
<laughs> สบายมากใช่ไหมจ๊ะครับ
สนุกค่ะ
<laughs> น้องดาก็บอกว่าหนูติดใจแล้วหนูจะมาหาบ่อยๆนะครับ
จะมีจุดที่น้ำเชี่ยวข้างล่าง
ครับ
ที่ไปอยู่ข้างหน้า
เขาบอกว่าน้ำที่เนี่ยจะมีลึกตื้นนะครับไม่สมดุลกันนะครับนะครับ นี่สังเกตว่าสาวๆยืนตอนนั้นตื้นนะสมดุลที่ลึกนะใช่ไหม <laughs> ครับ ครับก็เดินลัดเลาะตามน้ำเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมของก่อนนะครับ ครับขากลับก็จะ แซะตาม พงหญ้านะครับก็ได้อยู่นะโอ้แจ๋ว ยังได้อยู่นะครับ พี่ไก่เขาดูนะจ๊ะเอาปลาเล็กนะครับ มีปลาเล็กแล้วก็มีกุ้งด้วย เก็บก่อนนะครับ การใช้อุปกรณ์ชนิดนี้ก็จะ จับกัน2คน หัวท้ายแล้วก็แซะตามพงหญ้าแล้วจะได้กุ้ง
ไหนอ่ะ โอ้ได้กุ้ง
โอ้ย
ปลานะครับเห็นไหม ปลาเล็ก ก็เอาไปหมกนะครับจะอร่อยมากเลย
โอ้
ได้โอ้โห
โอ้ย
จัดไปครับ ว้าวนี่ แจ๋วแจ๋วเก็บก่อน
เริ่มนั่งละแถวนั้น
ปลาขาว
โอ้ได้อีกแล้วครับ
ปลาขาวฮะ
ปลาขาวกับปลากระทิงกระทิงน้อย
สวยบาดตา
ครับ เจอกันอีกแล้วตัวนี้ครับ
กุ้งกุ้ง
มันคือตัวอะไรสักอย่างเลยแหละ
เหมือนตั๊กแตนกิ่งไม้ก่อน
ครับ ส่วนปลา ลานงูตัวเล็กก็ปล่อยนะครับ เราจะเน้นตัวใหญ่ อ๋อขากลับ ได้กันเรื่อยๆนะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับเก็บก่อน
ปูก็สะอาด
ปลาอะไรนะ
ปลาจอนซ้าย
เก็บก่อนเก็บก่อนโอเคครับ
อร่อยอร่อย
มาสวนทุกคนได้
เพราะว่ามันป่ามันจะขึ้นบน
สาวๆลอยกันไปตามกระแสน้ำนะครับ
เออเช็ดกี่เปอะอยู่
โอ้มันเต้นคือเป๊ะแป้งทอด
จ้ะ
เออข้างหน้าเหรอ
ครับ เดี๋ยวเช็ดโคลนออกก่อนคลิปที่แล้วน้องดานี่ขอบอกลุยมากครับ
นี่
ไม่ใช่คนนะคะนี่
ไฟ
เพอแป๊บเดียวทำไมไฟเยอะจังเลยจ๊ะ
ว่ากะมีหมด
ไฟ
ครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคจ้ะ ครับ ไป่ะไหลไปตามน้ำมาเถอะครับสาวๆไปเลย ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไหลครับไหลแต่ว่า กางเกงจะขาดก่อนแล้วนะโอ้โหอะไรกันเนี่ย ขามาว่าลำบากนะขากลับไหลตามน้ำกันดีกว่า นี่ ไปเลยไปเลย มา Beerทริปเขาอยู่ที่ลึกหน่อยไปละ ฟิน ครับ
อยู่ลึกได้แต่อย่าไปมุมนะคะ
เออมุมหันก็ม่วนอยู่เพราะมันไม่จม
ครับ สาวๆค่อยเดินเนอะ นี่ต้องใช้การลอยตัวนะครับนี่ไปแล้ว โอ้โหลึกลึก โอ้โห โหลึกครับ สาวๆอยู่ตรงขอบๆเนอะ
อ๋อก็ลึกตรงเนี้ย
ครับ
ยังจมน้ำได้
โอ้
ดูความลึก
โอ้สาวๆฝั่งนู้นก็ลึกครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับโอ้โห ยกแรกผ่านพ้นไปได้ดี ยกสองจะมาทำอาหารกันต่อนะครับ อ่ะพักกันก่อน ครับ ว้าว ครับ ครับน้องดาก็จะเอาวัตถุดิบที่เราไปหามาคลิปที่แล้วนะ
นี่ค่ะ ค่ะนี่อุ้ยโอ้กระโดด
โอ้เยอะเหมือนกันนี่เนี่ยโอ้ ครับ โอ้เยอะนะเนี่ยครับ
อุ้ยข้างในมีอยู่
มีใช่ไหมครับ มีทั้ง
กุ้ง
ปูปลาแล้วก็กุ้งนะครับกุ้งได้เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ กุ้งเยอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ข้างในมีอยู่อ่ะ
เอามีอีกแล้วครับโอ้ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเลย
ว้าว
พี่ไว้นี่ก่อน ไปล้างก่อน
ครับก็นำปลาที่เราได้มาขอดเกล็ดก่อนครับแล้วก็มีปลาใหญ่ด้วยนะ
อันนี้เพิ่งได้มาจากดักแน่ง
ดักแน่งมานะครับตอนเช้าซึ่งเราไปดูไม่ทันนะครับ
ค่ะ
โอ้ซึ่งตัวใหญ่ใช้ได้เลยนี่ครับ โอ้กุ้งเยอะเหมือนกันนะเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเยอะมาก
นี่ ปลาธรรมชาติ
ครับ
ขี้ก็จะใสแบบนี้
มาแล้วนะจ๊ะ
พร้อมดังไฟค่ะ
ครับ ปกติน้องไก่แล้วน้องอ้ำมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็ ถ้าว่างเหงาๆก็มาหาปลาอยู่
อ๋อถ้าว่างก็จะมาหาปลากัน ครับ โอ้โหขยันจริง อ่ะเดี๋ยวเรามารังสรรค์เมนูยามกลางวันนี้นะครับ
ไปเช็คเมลค่ะ ในกระเป๋า
ครับเดี๋ยวน้องอ้ำจะมา ก่อไฟให้เรานะครับ เมนูในวันนี้นี่คือ หลามกุ้งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โห น่าจะอร่อยแน่นอน ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้เยอะเนาะ
ใช่
แต่ปรากฏว่าโอ้โห
ดูแค่กุ้งก็
ใช้ได้เลย ครับ
ฝีมือน้องไก่นะเนี่ย
เยอะมาก
ใช่
หมานะเนี่ยดู
ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ได้เยอะเลย
<laughs> ปรุงในกระมังก่อนก็ตัว เดี๋ยวเอาปรุงเอา
โอ้จากธรรมชาติเลย ครับน้องไก่ก็ไปเอาตองกล้วยในป่ามาแล้วนะครับเอามา รมไฟนะครับเพื่อที่จะให้ใบตองกล้วยมันมีความยืดหยุ่นเนาะ
ใช่
ครับ เวลาห่อ
เอาไว้
อะไรก็จะไม่ฉีกขาดง่ายนะครับ
จบง่ายปะ
นะ วัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ นี่เตรียมถังน้ำมาด้วยเตรียมพร้อมจริง
มีก๊อกเรียบร้อย
ปรุงรสกันก่อนนะครับ สองเมนูในวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างจ๊ะน้องไก่
อันนี้ก็จะหลามปลาวัตถุดิบก็จะมีชะอมแล้วก็ ผักกูด
ชะอมผักกูด
ผักชีต้นหอมตะไคร้แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ครับ และอีกเมนูหนึ่งนะครับ
อีกเมนูหนึ่งก็ปลาจี
อ๋อปลาจี
จะจีปลาแล้วก็จะยำ
ว้าว
สูตรอาคาหรือเปล่า
ค่ะ
โอ
ครับจัด้ไปครับมา อันนี้คือกุ้งปลา เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับล้างน้ำสะอาดแล้วก็ซอยผักเข้าไปนะครับ ใส่ผักละหรือว่าชะอมนั่นเองนะ
มาที ยิ่งเยอะยิ่งหอม
แล้วก็ใส่ผักกูดเมนูจากธรรมชาตินี้อร่อยแน่นอนครับ
ใจอีน้อย
โอ้โห
แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น
นี่ก็จะเสียบ ปลา
ปลาจีเนาะ
ก็จะย่างอะไรอะ
โอ้วันนี้ได้ฝีมือ สาวๆมาร่วมด้วยช่วยกันนะอร่อยแน่นอน
ลำเน่
ครับลำไปว่าอร่อย ภาษาลีซอว่าจะเมีย
จะเมียค่ะ
จะเมียนะครับถ้าภาษาขาก็ โยคือเมีย ครับ
นี่
ได้สองภาษา
เก่งอ่ะหลายภาษาหลายภาษา
<laughs> ได้ภาษาง่ายๆจ้ะได้คำง่ายๆครับ
ยกคือ
โยคือแน่นอนครับ
เน้นผักนะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็ยุบ
เน้นผักนะคะ
ครับกินกัน5คนนะวันนี้ครับ
หอมเนาะ
ใส่ผักชีต้นหอมมาเลย
ไหนเจออะค่ะ
ครับก็นำปลาขาวที่ดักแน่งได้มาจีนก่อนนะครับ
ต่อไปก็จะทำการปรุงนะคะ
จ้า
เติมด้วยพริกป่นเลยค่ะ
แซ่บนะพริกเนี่ย
โอ้โห
พริกไม่เผ็ด
เผ็ดนะ
ระวังเค็มนะจ๊ะ
น้ำลายไหล
ทำ
อะไรแล้ว
ครับ
น้องอะไรแล้ว
กินแบบสดๆก็ได้นะจ๊ะ
ครับอ๋อสดๆไม่ได้ต้องทำให้สุกก่อนครับ
ก้อยกุ้ง หากุ้งไม่เจอเดี๋ยวจะเจอแล้วเพราะว่าผักมันจะยุบ
是不？妈妈给。
เพิ่มรสดีนิดหน่อย
差不多。
ดีกว่าเค็มแล้วถูกแล้ว
โอ้
พอละ
แซ่บ
เรียบร้อย เตรียมลงกระบอกนะคะ
เหรอ
พร้อม ใส่กระบอก มื้อนี้ต้องอร่อยแน่นอนเนาะดาเนาะ เพราะว่าเราหากันเองด้วย
ครับ
ใช
น้ำพัก่ น้ำแรงเราเอง สองบอกแล้วกันเยอะมากผักเยอะนะ กุ้งก็เยอะ
ครับ
ใช่
เรากินอย่างเดียวเลย Beerทริปครับ
ค่ะ ที่สำคัญขาดคนนู้นไม่ได้
ไม่ได้เลยน้องอ้ำนี่คือหัวหมูของเราในวันนี้เลยนะ
ขาดมาได้เลย
ใช่ขาดไม่ได้ถ้าไม่ได้น้องอ้ำนี่คงไม่ได้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ครับก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ในกระบอกนะครับหลามกุ้ง
ต้องใส่น้ำนิดนึง
ครับ
กันไหมเนาะ
ขอบคุณมากๆที่ก่อไฟแล้วก็หาวัตถุดิบให้เรานะครับ
ครับผม
แต่ว่าน้องอ้ำจะมีธุระรีบไปเรียนนะครับนะ
ครับผม
มีประชุมที่
มหาลัยครับ
มหาลัยเนาะ
ครับผม
ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้สาวๆมารังสรรค์กันต่อเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยคนนี้โอ้โหอะคือโบโม กาลาฮุมาเด ครับ
ไปเลยละ
เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะสาวๆ
ค่ะ
ครับ จ้ะ ว้าว
ไฟต้องแรง ยำมาตื่นค่ะ
ยำบันตืนหรือว่ากระท้อนนั่นเอง
ค่ะ
อ๋อเป็นคนชอบกินเลยจ้ะ <laughs> ชอบกินเปรี้ยว
ค่ะ
ครับ
เหมาะกับบรรยากาศดีค่ะ ที่สุดก็ให้มันรู้ไปที่ไหน
จัดไปครับ เมนูเสริมทัพนะครับ ปลาจีเราก็เดี๋ยวเอาไป ปรุงรสต่อนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็รอหลามกุ้งของเราให้สุกก่อนเนาะ จะมาทำยำปลาจีกันก่อนนะครับ
ค่ะ สูตรคนดอย
ครับ
ครอบครัวน้องอ้ำนะสูตรคุณยายน้องอ้ำ
ว้าว
สุดคุณยาย
นี่ครับ ปลาจีที่เรา ใช้นั่นคือปลาขาวนะ
ค่ะ
ซึ่งไปดักแน่งตอนเช้านะครับเป็นญาติของน้องอ้ำนะครับ
เจ้า นั่นแหละค่ะ
ปลาธรรมชาติจะมีความอร่อยมาก จีพริกกันก่อนนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
มาต่อเลยครับ เดี๋ยวจะมายำปลาจีกันนะครับ สูตรอาคาเลย
วางนี่สิ ใหญ่ก็ได้
เมฆเริ่มก่อตัวกันแล้วนะครับ ทำงานแข่งกับเวลานะครับ
อ้ำบอกว่ารีบทำรีบกลับ
ครับ
ถ้าฝนตกระวังน้ำ อ่ะจะยำแล้วนะจ๊ะ
มา สูตรนี่ก็คือใช้พริกจีนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ
ชูรสแค่นี้แหละ
ชูรสเข้าไปนะครับ
หมด
ครับ
เมนูง่ายๆนะคะ
ครับ
คนดอย
แล้วก็เอาเนื้อปลาจี แกะแล้วมาใส่นะครับแบบนี้โอ้โหต้องกินนะครับ
ก้างนะจ๊ะระวังก้าง
ครับ โอ้น่ากินมาก
หอมขนาดน่ะป่า
หอมมาก
ครับ โอ้ท้องลงแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็จะได้ยินเสียงแมงร้องนะครับโอ้โหได้บรรยากาศสุดๆเลย
ใช่
เป็นการปิกนิกนอกสถานที่ที่มีมนต์เสน่ห์เหลือเกินนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ อ๋อใส่ประมาณนี้ ครับ
โอ้ยเหมือนแกงเย็นของกะเหรี่ยงเลยเนาะ
โอ้ใช่ใช่เคยกินแกงเย็นชาวกะเหรี่ยงครับ
มันต้องคนแรง
คล้ายๆกันเลยอะ
สูตรนี้ไม่เคยกิน
โอ้โหน้องไก่บอกว่าตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเหรอครับ กินแบบโชยแต่จมูกมากเลยตอนนี้ ครับ โอ้โหดูควันครับ
สุกได้ที่แล้วค่ะ
ครับ จ้ะ มาเลยจ้ะเดี๋ยวรอ เทแล้วก็กินด้วยกันนะครับ น้องๆนะจ๊ะสาวครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูผลงานเรากันนะครับ
ค่ะมาเทเลย
ครับ โอ้
มาไปที่
ครับ
แทนน้องแอมนะ
โอ้ร้อนใช้ได้ครับ อ่ะเทก่อนนะครับ
จ้า
นาทีอันระทึก
อุ้ยสีสวย เขย่าเลยเจ้า
มาแล้ว
เขย่าตั้งๆเลยเจ้า
มาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้า ว
สวยงามว้า
ว้าว
ว
น้องดาวว่าจองกุ้งว่ะ ได้ละ
หมดยัง
ไก่มาเลยจ้า
นี่กระบอกเลยค่ะ
ครับอ่ะต่อไปของน้องไก่ครับโอ้โห
ว้าวอุ้ยออกมาแล้วน่ะ
สวยงามมาก
หอม
หอม
ครับ
ว้าว
มีอยู่ไหม
หมดแล้วครับอ่ะ
ไปกินด้วยกันเจ้า
กินด้วยกันครับเมนูวันนี้ของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับโอ้โห โอ้โหสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับเกี่ยวกับการทำอาหารนอกสถานที่ของเราในวันนี้นะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือวัตถุดิบหากันเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือหลามกุ้งปลา
ป
น้ำธรรมูชาติมีปูด้วย
มีค่ะ
มีปลาหลาดงูหรือปลากระทิงครับโอ้โหเนื้อเด้งๆเลยครับนี่มีกุ้ง เยอะมาก แล้วก็ ยำปลาจีสูตรอาข่านะครับ
อร่อยมาก
ยำปลาจี
ครับ
หวานหวาน
พ่วงกินกับผลไม้แล้วก็
ยำกระท้อน
ยำกระท้อนนะครับ
ยำกระท้อนนะคะ
และที่สำคัญคุณเอ็มมี option นั่นก็คือไปซื้อจากตลาดนั่นก็คือตัวอะไรครับ
บ้านเฮาห้องจะแอด
จ้าแอ้หรือจักรจันทร์ใช่ไหมครับ
จักรจันทร์รุ่นเล็ก
กินกับน้ำพริกตาแดงนะครับ
พันเล็ก ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ภาษาลีซอนนี่บิดยืนนะคะ
อะไรนะ
เนี่ยค่ะเสียงเนี่ยค่ะ
อ๋อเสียงนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะเสียงนี่เลยค่ะ
ใช่ตัวเดียวกันเหรอครับ
บิดยืค่ะ
อ๋อ
มีจือ
<laughs> ครับอ่ะสาวๆจัดการเลยครับ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะกินกินกินครับ มา โอ้ กุ้งจากธรรมชาติเลย
หาเองกินอร่อยกว่าเดิม
หวาน
หวานไหมครับขอชิมกุ้งหน่อย
หอมเครื่องค่ะ
เลี้ยงกุ้งกันหมดแล้วนะจ๊ะ
ครับเพราะว่ากุ้งมันน่ากินมาก
สีแบบ
กุ้งหวานมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่หวานอ่ะ
หวานจริงครับไม่ได้เฟกนะครับ
หวานอ่ะ
อร่อย ไม่ธรรมดาครับ
อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
ครับ
หวาน
เลยจ้าน้องไก่น้องดาครับกินกับผักกูดนะครับ
อันนี้ยำปลาจีค่ะ
ฟิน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 ครับ
กินครั้งแรกก็ยำปลาจี น้ำ
ก็น่าจะกินค่ะ
ครับ
น้องยังไม่เคยลอง
เอาชิมยำปลาจีหน่อย
ลอง
เลยจ้าน้องดาน้องไก่
นี่นะคะ
หอมพริกแห้ง ปรุงรสกำลังดีเลยครับ
หวาน หวานปลา
กลมกล่อม เอาเลยครับ
ปลาหวานหวาน
ปลาหวานนะเพราะว่าปลาชนิดเนี้ย
ใช่
มันเป็นปลาจากธรรมชาติหากันเมื่อเช้านี่เองซึ่งเราเสียดายนิดนึงนะคุณลุงของน้องอ้ำ ไปดักแน่งมาแล้วทีเนี้ยเราไปตามถ่ายไม่ทันแกเอาขึ้นมาก่อน
ไปเก็บก่อน
ใช่ค่ะ
ครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ไปหากุ้งกันเองในวันนี้นะครับนะครับ สาวก็เลี้ยงกุ้งกันนะครับ เห็นวิธีการหาแล้วก็สุดยอดเลยนะ น้องไก่นี่หมานมากเลยอ่ะ
แม่น
ใช่หากับน้องอ้ำเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
พี่ไปอ่ะไม่ได้อ่ะ
ใช่พี่ได้นิดเดียวเอง
แต่น้องไก่ไปอ่ะได้
ครับ แล้วก็น้องดาเป็นแผนกเก็บวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ขออีกสักคำนะครับกิน
น้ำซุปหวาน
ข้าวเหนียวตาม อร่อย ขอซดน้ำหน่อย
น้ำอร่อย
นัวน้ำอ่ะ
หอม อืม
น้ำแบบนัวมากหอมมากครับไม่ธรรมดา สาวๆชอบเมนูไหนครับเนี่ย
อืมอร่อยหมดอ่ะ
อร่อยหมดเลยนะ
อร่อยหมดเลยค่ะ
น้าไก่ก็อร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลยค่ะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณน้องอ้ำนะครับที่เป็นหัวหมูในการพาเราไปหาวัตถุดิบนะครับนะแต่ว่าพอดีน้องติดธุระก็เลยรีบไปก่อนนะก็เลยทิ้งสาวๆให้มารังสรรค์เมนูให้เราได้กินกันในยามกลางวันนี้นะครับ ไง ก็คือบ่มากจ้าขอบคุณน้องดาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นสีสันในคลิปนี้นะไม่ได้เห็นน้องดานานมากเลยนะก็ยังสวยเหมือนเดิมเนาะ ส
ขอบคุณค่ะ
องพี่น้องนี้กินกันไม่ลงจริงๆนะเดาไม่ออกเลยคนไหนพี่คนไหนน้องนะครับนะ <laughs> ครับยังไงกินกันต่อไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ จำเนี้ยจำเนี้ย
แบบนี้ค่ะ
จำเนี้ยไม่มีใครกินปลาเหรอกินกุ้งเดียว
ปลาก็หวานเนอะ คลิปที่แล้วเราไปลุยกันมานะ ขอฝากไปชมด้วยนะพี่นะ
ครับ
หากุ้งหาปลา แม่น้ำเนี้ยฉันเนี้ย มันมาก
แม่น้ำ แม่คำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่น้ำคำ
แม่น้ำคำ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกของ Beerทริปนะครับ
แต่คลิปนี้เรามากินอาหาร
คือใครไม่เคยเห็นโมเมนต์ในการหา ของธรรมชาติก็มาดูคลิปนี้ได้นะคลิปที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
น้องไก่และน้องดาวผมไม่ธรรมดาจริงขาลุยมากเลยครับ
สนุกมาก
ครับ
สนุกจริงๆ
อร่อย
ครับ
หน้าที่น้องดาสำคัญอะ ถือของ
<laughs> โอ้ย
ถือกุ้ง
สำคัญสำคัญนะนาทีนี้
น้ำอ่ะ
ฟิน
ครบไปพริกแต้นี่
อ๋อ
แซ่บ
จำเนี้ยจำเนี้ย
ผักล้ำเนอะ
ครับ
ใส่ตึงชะอมตึง อร่อย
แกงนี่คล้ายแกงเย็นของกะเหรี่ยงเนาะ
หวาน โอ้น้องอ้ำ
หอม
ยังหอมไปถึงจิตที่บ้านอร่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวห่อให้น้องอ้ำด้วยครับ
หวาน ไปกินแล้วเดี๋ยว มากะ อ๋อตื่น